นี่นี่นี่ อ่ะ เริ่มค่ะ
โอเคครับ
อ่า
โอเคครับ
เป็นไงคะน้องพีทสำหรับวันนี้เป็นพรีเซนเตอร์ มาที่เราลงกับสายเราเลย
อ๋อ ถึงแม้ว่าจะผ่าน fan meeting เดี่ยวของทางแบรนด์มาแล้วด้วยครับ แต่ว่าวันนี้ก็ยังตื่นเต้นอยู่ครับ แต่ก็รู้สึกดีใจแล้วก็ภูมิใจมากครับที่มีพี่ผู้ใหญ่เห็นถึงความสามารถของผม แล้วก็ให้ผมได้แบบมาเป็นพรีเซนเตอร์ แล้วก็เขาเรียกว่าเป็นกระบอกเสียงให้กับทางแบรนด์ครับผม แล้วก็อีกอย่างเป็นสายมูด้วย เราก็แบบชอบสายมูชอบไหว้พระสวดมนต์อยู่แล้วก็ อื้อฮือ เข้ากับผมมากเลยครับ
เรามูขนาดไหนคะ
ครับผม มูขนาดไหน ถ้าเกิดพี่ๆแฟนคลับจะรู้ว่าผมสวดมนต์ สวดมนต์ทุกวันครับ สวดมนต์ทุกวัน ไหว้พระ ทำบุญ ขอพรทุกๆวันเลยครับ แต่ว่าเราก็อยู่ในทางสายกลางนะครับ ที่แบบว่า เอ๊ะ ก็มี มี มีบ้างครับ แล้วก็ยิ่งแบบมีใส่เครื่องประดับด้วย รู้สึกว่าปกติ ไปออกงานนะครับ อย่างเงี้ยผม เรา เราจะต้องใส่เครื่องประดับของที่แบบมันสามารถ match กับลุคได้ พอมันเป็นสายมูที่ผ่านมาผมไม่ค่อย ยังหาไม่เจอ แต่พอมาเจอกับทางแบรนด์ HONALEE ครับ ที่เป็นเครื่องประดับด้วย แล้วก็เป็นสายมูด้วยก็ ถูกโฉลกกับเรามาก
แสดงว่ามูมาได้ผลเนี่ยเพราะปีนี้สุดปัง
โอ้ มูมาขอมาเยอะมากเลยครับ <laughs> แต่ว่าก็ผมว่าผมมาถึงจุดนี้ได้ ถ้าเกิดไม่มีพี่ๆทุกคนครับ ไม่มีพี่ๆแฟนคลับก็ผมก็คงมาไม่ถึงจุดนี้ครับ
ก็มาด้วยหลาย ๆ อย่างทั้งมูด้วยความสามารถด้วยแล้วก็แฟนคลับด้วยใช่ไหมคะอย่างวันนี้แฟนๆก็โอ้โหมา
ครับผมใช่ครับ
support กันแบบหนาแน่นเป็นไงบ้าง
เยอะมาก ดีใจที่ได้เจอกับพี่ๆแฟนคลับทุกคนครับ ผมบอกเสมอว่าทุกๆครั้งที่ ที่มีงานนะครับ เราจะเจอพี่ๆแฟนคลับมา มารอหน้างานตั้งแต่ แปดโมง เก้าโมง บางทีผมเห็นแล้วใน Twitter หรือแบบใน Social ครับ ผมยังอยู่บ้านอยู่เลย แต่แบบทุกคนอยู่หน้างาน แล้วก็รู้สึกว่า โอ้ ขนาดพี่ๆเขายังลงทุนมาหาเรา ยังรอเจอเรา รอให้การ support เราขนาดนี้แบบผมก็ต้องทำให้เต็มที่ครับ แล้วก็ดีใจที่ทุกๆครั้งได้มาร่วมงานนะครับ ได้มอบความสุขให้กับพี่ๆแฟนคลับกลับไปครับ
แต่เวลาเรามาเจอทุกคนเราก็แบบเต็มที่นะแบบว่าส่งทุก moment หมดเลยอะไรอย่างเงี้ยเออเป็นไงมีความสุขยังไงแค่ไหนคะ
ใช่ มันเรียกว่าเราลืมความเหนื่อยไปเลยครับ ทุกๆครั้งที่ได้เห็นสีหน้าแววตาเวลาส่งมุกไปยิ้มมุกให้พี่ๆแฟนคลับแล้วแบบพี่ๆแฟนคลับเห็นทุกคนยิ้มสนุกกับกิจกรรม หรือแบบเวลาคุยกับผมก็แค่นั้นมัน มันทำให้เราแบบมีกำลังใจในการทำงาน แล้วก็พัฒนาตัวเองมากขึ้นไปอีกเยอะเลยครับ
แล้วเราก็เป็นกันเองกับแฟนๆเนาะเมื่อกี้แฟนๆบอกอยากหน่อยก็เออ
ใช่ จริงอยากให้สนุกกับพี่ๆแฟนคลับครับเพราะ
จริงๆอยากลงไปหาแล้วใช่ไหมคือจริงๆแล้วเนี่ย
อื้อฮืออยาก ผมอยากลงไปช่วยเล่นด้วยมากเลย <laughs>
เป็นไงบ้างเพราะว่าวันนี้แฟนพันธุ์แท้แล้วแต่ละคน เรื่องตอบไวเห็นไวแบบมากอะไรเงี้ย
คือครึ่งหนึ่งผมรู้สึกว่ายังไงพี่ๆแฟนคลับตอบได้ทุกรูปแน่นอนครับ
แฟนคลับตอบได้เราตอบได้ไหม
ผมว่าถ้าถามผมอะผมผมตอบได้ทุกรูป แต่บางทีมันยังมีคิดคิดอยู่
ใช้เวลา
ในขณะที่คิดอยู่ใช้เวลาพี่ๆแฟนคลับตอบได้แล้ว หรือที่พีคสุดเมื่อกี้นี้ก็คือจะมีรูปที่เป็นงานวันเกิดของผม ผมเห็นแค่ท่อนล่างครับ ผมยังจำไม่ได้เลยว่านี่แบบรูปมาจากงานวันเกิดของผมแต่แบบพี่ๆแฟนคลับทุกคนตอบได้แล้วแบบ ทุกคนเก่งมาก นับถือเลยครับอืม
มาถึงเข้าซีรีส์เราหน่อยเนาะ
ครับผม อาคืนนี้ อี พี เจ็ด แล้วก็ที่ผ่านมามันจะมี spoil เล็กน้อยครับ ทุกคนอาจจะได้เห็นเขาเรียกว่าความความน่ารัก ความกุ๊กกิ๊กของคุณต้องรักกับมหาสมุทรพอได้แบบเดินทางมาถึงที่กรุงเทพครับ แต่อยากบอกทุกคนว่าใน อี พี เจ็ด นี้เริ่มจากชื่อชื่อตอนเลย บทบาทของนักสร้างเรื่องอาชื่อตอนนี้มีคำมีความแซ่บค่อนข้างเยอะ ทุกคนจะได้เชียร์มวยกันใน อี พี นี้ครับ ผมรู้สึกว่า อี พี นี้จะมีทั้งตัวละครพิเศษ นักแสดงรับเชิญออกมาที่น่าจะทำให้ทุกคนได้หายคิดถึงกันบ้าง เราทั้งสี่คนจะได้กลับมาร่วมเฟรมหนึ่งเฟรมเดียวกันอีกครั้งหนึ่งแล้วก็อีกครั้งคือจะมีตัวละครลับ เขาเรียกว่าบอสบอสแรกของเรื่องครับ ที่จะมาแบบมาปะทะมาปะทะกับกันกับคุณต้องรัก แต่ว่าใน อี พี นี้เนี่ยคุณต้องรักจะมีวิธีการแก้เผ็ดกลับไป ซึ่งผมอยากบอกว่าสนุกมาก
แสดงว่า อี พี นี้ความแซ่บนี่คือเลเวลไหนคะสูงปี๊ดแค่ไหนคะ
ถ้ามีสิบผมให้ร้อยเลย
เออทะลุ
อี พี นี้แบบอยากฝากให้ทุกคนดูมากแบบสนุกมากจริงๆครับ
แล้วเป็นไงคะกระแสตอบรับของเรามัน
ครับ
กระแสตอบรับ
อ๋อกระแสตอบรับก็ขอบคุณทุกคนครับ มันเป็นเรื่องที่สองของผมกับฟอร์ดด้วยก็จริงแอบกังวลว่าจะออกมาแบบทุกคนจะชอบไหมทุกคนจะอินกับกับเนื้อเรื่องไหมที่ที่เราทุ่มเททำในทุกๆ part ของซีรีส์เลยแต่เหมือนทุกๆครั้งในทุกๆอาทิตย์ที่ที่เราเล่น Trend กันนะครับพี่ๆแฟนคลับก็จะบอกว่าแบบเก่งมากทุกๆคนชอบบางคนอินกับตัวละครอินกับคุณต้องรักบางทีแบบพี่แฟนพี่ๆแฟนคลับมีการแบ่งทีมแล้วว่าอะวันนี้พี่ขออยู่ทีมมหาสมุทรนะ อี พี นี้พี่ขออยู่ทีมคุณต้องรักหรือบางทีแบบอยู่โหเอ็นดูทั้งทั้งสองคนเลยก็จริงดีใจครับผมกับฟอร์ดคือเราเราทุ่มเทกับงานชิ้นที่สองนี้มากเพราะว่าอยากให้ออกมาดีที่สุดแล้วแล้วพอได้เห็นแบบพี่ๆแฟนคลับชมเราว่าเออน้องๆแสดงเก่งขึ้นมากเลยนะแค่นี้มันแบบในในฐานะนักแสดงครับผมรู้สึกว่าเออมันมันเหมือนแบบเราเรา complete ไปอีก mission หนึ่งแล้วก็หลังจากนี้ก็ขอสัญญาว่าก็จะตั้งใจทำงานต่อไปอีกเยอะๆแล้วครับแล้วก็น่าจะมีอีเวนต์อีกเยอะให้ได้เจอกับพี่ๆแฟนคลับทุกคนก็ตั้งหน้าตั้งตารอได้เลยครับขอฝากช่วงสุดท้ายของซีรีส์ด้วยนะครับรับรองว่ามันแน่นอนครับ
เราได้มีแบบลง react อะไรกันไปบ้างหรือยังคะ
ลง react ใช่ไหมครับจริงๆมีให้ทุกคนได้ติดตาม ทุกทุกอาทิตย์เลยครับสมมติว่า อี พี นี้วันนี้จะมีของ อี พี เจ็ด ใช่ไหมครับ ในช่วงอาทิตย์หน้าก็จะมี reaction ของ อี พี เจ็ด ตามมาครับ ซึ่งล่าสุดผมดูไปจนถึง อี พี เก้า แล้ว ใกล้จะจบแล้วครับ แอบ spoil นิดนึงเพราะเพิ่งไปถ่าย reaction มาแต่ผมจะไม่บอกทุกคนเยอะแค่จะบอกว่าช่วงสุดท้ายของของซีรีส์อะครับ จะมีตัวละครลับขึ้นมาอีก ประมาณนั้นครับ
แต่ว่านอกจากนอกจากซีรีส์เราสดๆแล้วเรา เอฟเพลงด้วยนะเพลงประกอบซีรีส์ของเรา
ใช่ใช่ครับล่าสุดก็เพิ่งจะปล่อย เอ็ม วี แล้วก็คลิป reaction ออกมาก็ขอฝากทุกคนด้วยนะครับ กับเพลงไม่กล้าฝันของผมครับ รวมถึงอีก สอง เพลงของน้องๆด้วยจะเป็นเพลงต้องรักแล้วเปล่าของของพี่ฟอร์ดครับ รวมถึงบอกก่อนได้ไหมของสองสาวครับก็ทุกๆเพลงสามารถรับฟังได้ทุกสตรีมมิ่งเลยครับ
วันนี้ก็อีกเพลงของบ้านด้วย
ใช่ครับ ก็ยังคงเป็นเพลงที่รู้สึกผมชอบเป็นการส่วนตัวด้วยก็อยากจะร้องให้กับทุกคนฟังไปอีกนานๆเลยครับ
ช่วงนี้เราก็คือแบบว่ามีแบบออกงานเดี่ยวด้วยอะไรพวกเนี้ยมีแบบเหงาๆบ้างไหมคิดถึงแบบอยากมีคนยืนข้างๆบ้างไหม
มันก็ยังคงมันยังเหงาอยู่ครับทุกคนปกติเวทีมันก็ใหญ่ผมยืนคนเดียวมันก็เหลือเนื้อที่เยอะใช่ไหมฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเมื่อวานเพิ่งเจอกันป่ะ
ใช่เมื่อวานเจอกันแบบพอได้กลับมาร่วมเวทีด้วยกันครับมันมันเราเราสบายใจขึ้นเวลาแบบหันไปเสร็จปุ๊บอะยังมีน้องที่แบบคอย support เราอยู่ตรงนี้
ข้าง
ใช่ใช่ครับแต่ที่สำคัญคือแบบถึงแม้ว่าผมจะเหงาแบบน้องไม่อยู่ด้วยแต่พอหันไปก็ยังเจอพี่ๆแฟนคลับที่คอยให้กำลังใจอยู่เสมอครับ
ไม่อย่างงั้นน้องฝากน้องแฟนเนาะคืนนี้ดูด้วยกันเลย
ครับผม ก็สุดท้ายนี้นะครับขอขอบคุณทางแบรนด์ Honah Lee อีกครั้งหนึ่งนะครับรวมถึงพี่ๆแฟนคลับทุกคนด้วยนะครับที่มาหาผมในงานในครั้งนี้นะครับดีใจแล้วก็ภูมิใจมากครับที่ที่ได้มอบความสุขให้กับทุกคนอีกครั้งหนึ่งสุดท้ายนี้ครับก็ขอฝากต้องรักมหาสมุทร Love Sea The Series ด้วยนะครับอาทิตย์นี้ก็เข้า อี พี ที่เจ็ดเรียกว่าเข้าสู่ช่วงสุดท้ายโค้งสุดท้ายของซีรีส์นะครับเนื้อเรื่องจะเข้มข้นขึ้นไปอีกเรื่อยๆเลยครับแล้วก็จะมีตัวละครใหม่เข้ามาอีกก็ขอฝากทุกคนนะครับสามารถรับชมได้ทุกวันอาทิตย์นะครับทางช่อง จี เอ็ม เอ็ม ยี่สิบห้า เวลา สี่ทุ่มครึ่งครับรวมถึงสามารถรับชมเป็นแบบออนไลน์เวอร์ชัน uncut นะครับได้ที่แอป iQIYI ทุกวันอาทิตย์เหมือนกันครับรวมถึงเพลงด้วย
ๆอ่า
สามารถรับฟังได้ทุกสตรีมมิ่งเลยครับ
อืมอ่าอยากอยากให้สั่งเหมือนเหมือนสั่งมหาสมุทรอะค่ะว่าคืนนี้ห้ามพลาดต้องดูเออ
แบบเหมือนเหมือนสั่งมหาสมุทรใช่ไหมครับเดี๋ยวผมเป็นคุณต้องรักโอเคได้เลยครับ คืนนี้ นายห้ามพลาดเด็ดขาด พอต้องรักมหาสมุทร อี พี เจ็ด แล้วนะ แล้วคอยดูว่าคืนนี้ ฉันจะมาแก้เผ็ดเด็กนรกยังไง ขอบคุณครับ โอ้ย ขอบคุณครับ ได้ครับ ขอบคุณครับได้ครับ ขอบคุณครับ ครับผม อ๋อได้ครับ ได้ครับ